วัสดีคุณนิสาด้วยค่ะอามาลินจากพุจ้านะคะ จากน้องนิวัฒน์นะคะ สวัสดีด้วยนะคะ น้องแมมสวัสดีค่ะ จากคุณนิสานะคะ สมอตอบรับพี่นิสาอีหยังเนาะอ้อย หัวใจกดกอดว่าซั่นอ้อยเจ้าคุยกันอีหยังละเนาะบัดนี้เนาะเออรู้กันดีรู้กันดีว่าซั่นสองคนนี่เออ ครับพี่วิทูลว่าซั่นพ่อวิทูล อันของแม่ <laughs> น้องบาจีบอกว่า เจนเดียวหนูจะฟ้องแม่เจนโอ้แล้วเหรอขอฟ้องแม่เจนตีน้องมาจีโอ้ยจะเผาฟ้องเด้อจ้ะเด้อ เออให้พี่ได้ชั่วโมงกันเด้อเดี๋ยวค่อยฟ้องกันนะ เนาะ หยอกๆนะคะหยอกๆค่ะ น้องแม่บอกจ้าพี่เดอะอูดเอา เอา อะไรกันเนาะวันนี้จ้าจ้าพี่เดอะอูดคุยกันยังกันเนาะสองคนนี้เนี่ยเออ สมอตอดทุจ้าจากอันน้องนิวัฒน์นะคะ สวัสดีน้องสมอตอดด้วยเด้อจ้ะ <coughs> น้ำเงินพ้องยังไงพ่อมีหลายร่างเออ จะพ้องยังไงว่าจันพ่อมีหลายร่างนะคะ พี่วิทูลบอกน้องมีหลายร่างนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่วิทูลน้อง น้องมัตตีสวัสดีค่ะจากคุณนิสานะคะ โอ้ยมาคอยก็มาเก่าอีหยังตรงนี้แล้วเนาะวันนี้เออ ลูกสาวก็ได้ พี่ต๊อดสวัสดีค่ะ จากน้องแหม่มนะคะ น้องนิสาจากพี่วิทูลนะคะ พี่น้องนิสาก็หัวเราะมาหัวเราะอะไรคะหัวเราะอะไรคะอยากรู้กันเลย หัวเราะอยากรู้จังเลยคืออีกอย่างเนาะน้องแหม่มน้องแหม่มหัวเราะอะไรคะสวัสดีจ้าอ้อยเอ้า อะไรใครอยู่ไหนแล้วอ้อยทีเนี้ยอ้อยอยู่ไหนเนาะวันนี้ นิสาบอกจ้าพี่วิทูลสวัสดีจ้าจากน้องนิสานะคะ สวัสดีพี่วิทูลด้วยค่ะวันนี้คือกาแฟ ยี่ห้อหัวเราะอย่างเดียว ใช่ กาแฟยี่ห้อเราะอย่างเดียวไม่น่ากินเลยพี่ไม่น่ากินจากน้องแมมเลยนี่กาแฟไม่น่าส่งมาให้พี่เลยนะเมื่อวานนี้เออบอกกาแฟยี่ห้อต้องไปซื้อมาเลยเมื่อวานจะต้องดีดไม่หยุด หย่อนเลยนะเนี่ยเนาะ พ่อวิทูลฟ้องแม่เจนแน่จากน้องมาตีนะคะนิสาหัวเราะอะไรคะคุณนิสาหัวเราะสองมาเลยนะคะนางหนาเกี่ยวดาวป่าพอดาว หัวเราะอะไรคะหัวเราะอะไรคะ เอ่อพี่วิทูลคนใจรอบอก อันดื่มเผือกด้วย มีเผือกภาษาไม่มีนะคะเผือกไม่มีเด้อดื่มเผือก ดื่มเผือกด้วยดื่มอีอย่างเนาะดื่มเผื่อดื่มเผื่ออย่างเนาะพี่วิทูล กาแฟมันดีดเนาะ หยุดหัวเราะไม่ได้ใช่ค่ะน้องแม่มเอ้ยอย่าบอกให้พี่ซื้ออีกนะไอ้กาแฟยี่ห้อนี้มันดีดนะคะมันดีดไม่หยุดก่อนเลยนะคะหัวเราะหัวเราะกันมาเอ้าคือว่าหัวเราะกันทั้งหมดแบบนี้ <laughs> นานๆล่าสุดเออ อัน สีมากดไลค์เออลืมหรือยังลืมหรือยัง ลืมกดไลค์ให้พี่หรือเปล่าน้องแมมไปเลย ไปกดเลยไลค์เลยเออไปกดไลค์เลยนะอย่าลืมเด้อจะกินกาแฟ ตอนบ่าย ตีน้องแหม่มน้องแหม่มเขาก็กินแต่เช้านู่นแหละแต่ก็ดีดไม่เลิก พี่เพชรพี่เพชรจีก็บอกหัวใจกอดก่อนนะคะน้องแมมลืมกดไลค์ไม่เป็นไรอย่าลืมกด อะไรอย่างเนาะกด กดอีกอย่างเนาะกด กดอะไรเนาะวันนี้นะเอา ต้นเร็วก็แสงมันจะทอดนะคะน้องแมมอย่าลืมกดไลค์ ไม่เป็นไรนะแต่อย่าลืมกด กดรักแล้ว ก็เป็นพอนะคะโอ้ยพี่เดพี่ พี่คน ไอ้น้ำเงินนะคะพี่คนใจรอนะคะอะไรกันเนาะวันนี้น้องจะหัวเราะเอาไว้อันจีบต้นหลิวอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อพี่คนใจรอเด้อเอออย่าไปจีบน้องแมมเด้อค่ะเด้อพี่โดดแมมอย่า คิดแรงนะเดี๋ยวใจ หวิวจะนอนนอนนอนไม่หลับนะ อย่าไปดีดใหญ่นะคะน้องแมมเออ อย่าไปดีดแรงนะเดี๋ยวใจ วิวจะนอนนอนไม่หลับนะน้องแมมนะโอ้พี่เดอูก็เป็นห่วงน้องแมมนะคะพี่กินตอนสายสายค่ะ พี่นิวัฒน์ อืมน้องแมมกินตอนสายใช่ไหมแต่พี่ไม่ได้กินนะแต่พี่ก็ดีดอยู่ พี่ไม่ได้กินกาแฟนะแต่พี่ดีดมากๆเลยนะตอนนี้พี่วิทูใจหล่อสวัสดีค่ะจากพี่เพชรศรีนะคะอ๋อจะ อ๋อจะน้องนิวัฒน์บอกอ๋ออ๋ออ๋ออะไรอ๋ออะไรเข้าใจกันไปหมดนะอ๋อว่าฉันนิสา